LeBron turning the corner. Inside! He made
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับของบาสเกตบอล NBA นะครับซึ่งตอนนี้นะครับมันมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของทีม LA Lakers ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากครับอย่างที่เราทราบครับว่า Lakers ในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้success เลยครับไม่ได้คว้าแชมป์ NBA แต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ในสายตาแฟนๆนะครับแต่ในเมื่อช่วงปิดฤดูกาลแฟนๆต่างมีคำถามถามกันครับว่าทำไมเลเกอร์ไม่ยอมเสริมทัพสักทีครับซึ่งแน่นอนครับว่าล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวคราวเป็นวงนอกซะมากกว่านะครับที่ผ่านมานะครับจนกระทั่งนะครับทางด้านของจินนี่บัสเนี่ยก็ได้แต่งงานไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับก็เริ่มมีข่าวแล้วนะครับล่าสุดครับทางด้านของทีม LA Lakers เนี่ยได้มีการเซ็นสัญญานะครับเป็นเซ็นสัญญาเอาทางด้านของคริสเตียนวูดนะครับซึ่งเป็นยอด forward center นะครับของทีม Dallas Mavericks เข้ามา ซึ่งคริสเตียนวูดนี่ปีที่แล้วนี่เล่นให้กับ Dallas Mavericks นะครับเฉลี่ยก็ถือว่าโอเคเลยครับ 17 แต้มต่อเกมกับอีกประมาณ 7 rebound นะครับซึ่งคริสเตียนวูดนี่เขาเป็นคนที่ rebound เก่งนะครับแต่เกมรับอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ไปหน่อย แล้วก็ทำแต้มระยะกลางแล้วก็ระยะไกลได้ถือว่าโอเคเลยนะครับเป็นตัวที่ rebound ดีใช้ได้เลยคนหนึ่งเลยนะครับซึ่งเลเกอร์ก็ได้เซ็นสัญญาเอาคริสเตียนวูดมานะครับ2ปีอยู่ที่ 5.7 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเซ็นเอาเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยมันทำให้ตัววงในนี้ของทางด้านเลเกอร์เนี่ยดูดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้แอนโทนีเดวิสเนี่ยสามารถฉีกออกไปเล่นวงนอกได้บรรดาสื่อต่างๆนะครับกูรูต่างๆนี่ถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ถือว่าโอเคที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเลเกอร์ในฤดูกาลหน้าเนี่ยน่าจับตามองครับเพราะเอาคริสเตียนวูดมาเสร็จปั๊บเนี่ยแล้วก็รวมถึงการ up level นะครับของทางด้านของออสตินริฟซึ่งล่าสุดเนี่ยไปเล่นให้กับทีมชาติสหรัฐอเมริกาแล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเนี่ยจะถือว่าเป็นอีก 2 ปัจจัยที่ทำให้ทีมเนี่ยดีขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยครับซึ่งล่าสุดครับทางด้านของริชพอลซึ่งเป็นเอเย่นของเลบรอนเจมส์เนี่ยก็ได้ออกมาบอกครับบอกประมาณว่าเลเกอร์ตอนนี้เป็นทีมที่น่าจับตามองมาก แล้วก็รวมถึงเลบรอนเจมส์ตอนนี้ก็คือเข้า training แล้วคือเข้า weight training แล้วครับเพื่อรองรับเรียกได้ว่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อก่อนที่จะเข้าสู่ในปีที่ 21 ของตนเองนะครับซึ่งริชพอลนะครับได้บอกว่าเลบรอนเจมส์ตอนนี้มีความฟิตมากนะครับเข้ายิมซ้อมวันหนึ่งประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับแล้วก็รวมถึงการซ้อม shoot แล้วก็ซ้อมฟิตร่างกายด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็คงจะมีการบินไปนิวยอร์กเพื่อนัดเพื่อนๆใน NBA เนี่ยเข้าร่วมซ้อมกันด้วยนะครับนอกจากนั้นครับริชพอลยังได้บอกประเด็นนะครับมีประเด็นที่เขาได้พูดถึงนะครับเขาบอกว่าไอตอนที่เลบรอนเจมส์พาเลเกอร์เนี่ยนะครับได้แชมป์ในปี 2020 ซึ่งมันเป็นการแข่งขันใน bubble ครับก็คือว่าไม่มีคนดูเพราะตอนนั้นคือมันเกิดช่วงโควิด -19 นะครับแต่สุดท้ายเนี่ย LA Lakers แล้วก็เลบรอนเจมส์เนี่ยได้คว้าแชมป์ไปนะครับแต่ริชพอลบอกว่าประเด็นตอนนั้นก็คือว่าเลบรอนเจมส์ถูกโจมตีมากและริชพอลได้มีการไปแขวะครับบอกประมาณว่าเขาเชื่อว่าถ้าในปีนั้นเนี่ยเลบรอนและเลเกอร์ไม่ได้แชมป์แต่ทีมที่ได้แชมป์เนี่ยกลายเป็นสเตฟเฟนเคอรีแล้วก็โกลเด้นสเตทวอริเออร์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนจะไม่มีทางค่อนคอร์ดเคอรีแล้วก็จะไม่มีการเรียกว่าสบประมาทเคอรี่หรอกนะครับซึ่งริชพอลบอกว่ามันต่างกันนะครับเพราะว่า hater ของเลบรอนเนี่ยมันเยอะแต่คือเขาก็ไม่ได้สนหรอกนะครับและส่วนตัวริชพอลเขาก็เชื่อว่าเลบรอนเจมส์นี่แหละคือ greatest of all time นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการออกมาเรียกได้ว่าหาตีนเลยนะครับพูดกันแบบตรงๆเลยนะครับก็ต้องรอดูแล้วครับว่าจะมีปฏิกิริยา action จากแฟนๆวอริเออร์ยังไงนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับ สวัสดีครับ
14-13, Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.